งานนี้เรามาลองอะไรขำๆฮาๆดีกว่าครับกับภาพซีรีส์อุลตร้าแมนหรือจากหนังอุลตร้าแมนที่อยู่ดีๆกลายเป็นมีมซะงั้นหรือว่ามีคนมาตัดต่อใหม่จนทำให้รู้สึกว้าวรู้สึกขำซึ่งวันนี้ครับเราได้รวบรวมมาบางส่วนจากเว็บไซต์ของ Pinterest เพราะว่าในนี้มีภาพมากมายและบางส่วนก็มีภาพฮาๆที่คนมาตัดต่อใหม่เกี่ยวกับอุลตร้าแมนแบบล้อเลียนจะเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปนี้กันเลยดีกว่าครับ เริ่มต้นจากภาพอุลตร้าแมนปล่อยแสงครับซึ่งมันก็เป็นภาพธรรมดานั่นแหละครับแต่ว่าคนเขาไปตัดต่อใหม่ครับกลายเป็นชูนิ้วกลางซะงั้น <laughs> แม่อะไรกันเนี่ยแม่มีการแจกกล้วยใส่สับปะรดซะงั้นแต่ว่าที่มากกว่านั้นก็น่าจะเป็นนี่แหละครับมีการอิบไว้ด้วยนี่ หรือว่าพูดแล้วคืนคำอะไรแบบนี้หรือเปล่านะแต่ว่าก็มีมากกว่านี้ครับอย่างเช่นนี่ครับนิ้วกลางไม่พอครับหน้าตาเป็นคนอีกโอ้โหอันนี้น่ากลัวเข้าไปใหญ่เลยล่ะครับโอ้ยแต่ว่ามันก็มีหนักกว่านี้ครับกับหน้าคนมาใส่ครับโอ้โหอันนี้น่ากลัวจริงๆครับอุลตร้าแมนแจ็คของเราทำไมน่ากลัวแบบนี้วะเนี่ย ต่อมาพูดถึงใบหน้าแล้วก็อดนึกถึงไม่ได้กับอากูครับแต่ว่ามันไม่ใช่อากูครับเป็นอากูรอสที่แสยยิ้มแบบนี้แต่ว่าพอมีคนไปตัดต่อใหม่โอ้โหเพิ่มฟันเข้ามาโอ้น่ากลัวเข้าไปใหญ่เลยล่ะครับต่อมาเป็นของพี่อุลตร้าแมนครับลองเพิ่มใบหน้าเข้าไปโอ้โห มีฟันด้วยครับแต่ว่าอันนี้ก็น่ากลัวไปครับซึ่งอุลตร้าแมนเขาก็มีหลายหน้าครับมีการทำให้ตาเล็กลงเอออันนี้ค่อยดูดีหน่อยละครับอะไรก็ตามที่เพิ่มหน้าคนหรือเพิ่มปากคนเข้าไปมันดูน่ากลัวขนาด จี โอ มาเพิ่มเป็นปากคนเข้าไปเนี่ยเออมันดูน่ากลัวแปลกๆแล้วครับต่อมาเป็นภาพโปสเตอร์กันบ้างครับกับโปสเตอร์ชินอุลตร้าแมนที่งานนี้นะครับมีคนไปตัดต่อใหม่เอานักแสดงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก มาตัดต่อใหม่ครับนี่ครับมีทั้งชินไฮยาตะหัวหน้ามุรามาสึอีเดะโอ้โหเยอะแยะมากมายครับซึ่งเขาตัดต่อได้ดีพอสมควรเลยครับอันนี้ต้องยอมใจนับถือจริงๆเลยล่ะครับต่อมาเป็นภาพของอุลตร้าแมนเมบิอุสกำลังนั่งร้องไห้ครับเพราะว่าอาจจะโดนขโมยซีนหรือเปล่าเพราะว่าช่วงนี้อุลตร้าแมนซีโร่แม่งเอาซีนกูไปหมดเลยโอ้ยน่าสงสารครับร้องไห้แบบนี้เลยต่อมาเป็นคุณครูอุลตร้าแมนครับที่โดนตำรวจหรือว่าคุณตำรวจเนี่ยด่าครับเพราะว่าอาจจะเอากระเป๋ามาเยอะเกินไปหรือเปล่าหรือว่าอาจจะทำผิดกฎหมายคุณครูโดนตำรวจด่าเฉยเลยครับแหมคุณครูก็นั่งกุมไข่ไปแล้วก็รับความผิดไปเลยล่ะครับพูดถึงการดุด่าแล้วเจ้าพ่ออุลตร้าต้องมาด่าคอสมอสบ้างครับเพราะว่าทาโร่โดนด่าจนหูชาแล้วงานนี้ด่าข้ามสายพันธุ์กันไปเลยทีเดียวครับแหมถึงจะเป็นหนึ่งในร่างของเรเจนต์เจ้าพ่ออุลตร้าก็ไม่กลัวด่าไปเลย ต่อมาอุลตร้าแมนซีโร่ทิ้งคาบนักสู้มาเข้าป่าดีกว่าครับแหมมีชุดจับหาแมลงครับสังใส่หมวกสะพายเป้แล้วก็นี่ครับที่จับแมลงครับแหมจะไปจับแมลงเข้าป่าแล้วยังไปด่าเขาอีกเห็นเขาบอกว่าไอสลักเกอร์ของอุลตร้าเซเว่นคมกริบขนาดตัดสับประหลาดได้เป็นขาดเป็นสองท่อนอะไรแบบนี้ <laughs> งานนี้อุลตร้าเซเว่นต้องเอาไอสลักเกอร์ของตัวเองมาทำประโยชน์บ้างครับอย่างเช่นหั่นกะหล่ำปีแบบนี้ <laughs> สงสัยคงจะโดนเมียใช้นะครับต่อมาเป็นวัยรุ่น taste ดีครับงานนี้อุลตร้าแมนทิก้าต้องเป็นวัยรุ่น taste ดีครับแหมงานนี้จะไปวิ่งที่ไหนเนี่ยงานนี้เพลงต้องมาแล้ว
Hãy cứ vui lên để cho tâm em an yên, cầu vồng sẽ đến cơn mưa kia kết thúc nhanh thôi.
ต่อมาเป็นพี่วอลแคนที่กำลัง <laughs> อ้าวสปาร์คเลนพี่แกจะงัดครับแหมสมก็เป็นพี่งัดจริงๆครับในที่สุดพี่แกก็แปลงร่างได้สักทีนึงนะครับแหมอันนี้ถือว่าตัดต่อเนียนกันไปเลยละครับแต่ว่าแขนมึงสั้นเกินไปหรือเปล่าเนี่ยต่อมาไม่มีการตัดต่อแต่อย่างใดครับแต่ว่าเป็นภาพที่เราชวนคิดไปแบบหนึ่งนะครับมีผู้ชายคนหนึ่งอยู่ข้างหลังแล้วก็ผู้ชายข้างหน้านั้นกำลังทำหน้าฟินอยู่ <laughs> นี่มันอะไรกันเนี่ยแหมไอเราก็คิดลึกเกินไป ต่อไปเป็นภาพของการล้างแค้นครับในที่สุดอุลตร้าแมนเลโอของเราก็ได้ล้างแค้นสักทีครับหลังจากที่อุลตร้าเซเว่นหรือโมโรโมชิดันนั้นทำการเอารถวิ่งไล่ชนเลโอแต่ว่าข่าวนี้เลโอขอเอาคืนบ้างครับโปรดสังเกตไปที่ก้นของอุลตร้าเซเว่นแหม่เล่นสักก้นอุลตร้าเซเว่นขาดเลยครับแหมอันนี้น่าจะล้างแค้นจริงๆนั่นแหละครับแค้นเหลือเกินต่อมาเป็นมีมจากประเทศไทยครับที่อันนี้อ่าน่าจะเป็นคำด่าของโมโรโมชิดันครับที่ชอบด่าเกณฑ์ว่าไอ้โง่เจ้าโง่โง่จริงประมาณนี้ดีกว่าครับแหมอันนี้มีมนี้โฟฟันเป็นคนนำเข้านะ <laughs> ต่อมาเป็นซีนของอุลตร้าแมนเน็กซัสจูเนตบูกำลังวิ่งครับซึ่งมันก็แค่วิ่งธรรมดาในเพลงเปิดคงจะไม่มีอะไรมากมายแต่ว่าพอมาโฟกัสข้างล่างอ้าวพี่เทพเทนโดคาบุโตะกำลังวิ่งหนีอยู่แหมตัวใหญ่เกินไปสู้ไม่ได้ ต่อมาเป็นซีนที่คานาตะกำลังร้องโวกเวกโวยวายน่าจะแปลงร่าง <laughs> กับโดนดีเฟชเชอร์แปลงร่างซะงั้นแหมนี่น่ากลัวจริงๆครับโดนตัดหัวมาแปลงร่างแบบนี้ ภาพสุดท้ายครับเป็นภาพคล้ายๆกับรีไวท์แต่ว่าไม่ใช่ครับเบเรียลครับซึ่งเบเรียลก็ลักษณะคล้ายๆกับเวนอมด้วยแล้วก็บวกกับรีไวท์ที่มันคล้ายกับเวนอมด้วยซึ่งเอาเบเรียลมาผสมกับรีไวท์เออมันเข้ากันดีนะครับคล้ายๆกับเอาจริงนะรีไวท์กับเบเรียลอ่ะมันดีไซน์มันคล้ายๆกันอยู่แล้วครับทำให้มันลงตัวไปเลยละครับและนี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นครับที่เรานำภาพจาก Pinterest ถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดเนี่ยก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยและวันนี้เรามีเสื้อหนังแมวกับหนังหมีตัวละสามร้อยบาทรวมส่งและสี่ร้อยบาทรวมส่งต้องรีบซื้อกันแล้วนะครับช้าอดอดได้นะครับงานนี้ อย่าลืมกดไลค์กับคลิปนี้ครับถ้าเกิดคลิปนี้เนี่ยมีคนแชร์ครบห้าคนเมื่อไหร่เนี่ยเราเนี่ยแจกุญแจเนี่ยรีบทำนางหมาให้มันเสร็จๆกันไป โอ้ย